อ่ะกลับมานี่มาเปิดฤดูกาลแรกครับพี่น้องมื้อนี้มาลงแหครับมื้อนี้ ไปกันมากครับ หนองสร้างสร้างครับมื้อนี้ครับ พอดีสูบน้ำเลยเฮ็ดข้าวหน้าปัง ว่าโอ้ยมาเอาปลาออกให้เพิ่นแนวซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ ถ้ารอรุ่นครับว่ามีของใหญ่บ่เห็นมันบ่อนอยู่เด้ ครับผู้นำทีมงานครับเซียนฤทธิ์คือเก่าครับ ไปเซียนครับไปเซียนครับเจ้าเดิมครับโอ้บ่อนเลยครับนี่ต้นนาครับนี่ เห็นบ่ครับบ่อนแล้วมาครับมาเรียกมองตึกบาทนี่ รอรุ่นครับรอรุ่นครับ หนองหานครับ โอ้ปลาไหมก็มาครับพี่น้องมาหลายอยู่ครับ เอาครับว่านขึ้นระบาดนี่ เหยียบบ่เดียกะลองเมืองครับ น้องนี่ประมาณน้อง ธรรมชาติครับ เอาวางนะครับวางนะครับ พร้อมกับเตรียมตัวแล้วครับบาทนี่ อ่ะครับมันพร้อมกันยาวแล้วครับบาทนี่ อ่ะครับเหียแรกมาละบาทนี่ไปสิโดนครับ ใส่ครับใส่ใส่ เรียบร้อยครับ มีเกมมึงโตบ่ครับร่องรอรุ่นครับ อ่ะ <laughs> โอ้ยบ่ถึงเหียแรกของเขาสบบาทนี่ เราบ่แลกน้ำมูลดิ <laughs> อ่าครับรอรุ่นครับจังหวะแรกครับไผจะโดนใจมันครับพี่น้อง ลมธรรมดาแล้ว
แก้ไม่แล้วแนวแก้ไม่แล้ว
เนี่ยแก่หนาวก็มีอ่ะครับจังหวะแรกครับ วางไหนครับ จอบว่างก็มีครับ รอรุ่นโอ้ขึ้นแล้วเว้ยบันปลาคอบ่ ปลาตองตัวนั้น จอบบ่อนปลาคอครับจอบบ่อนปลาคอ จึ๊บ บ่ได้ไพ่เหียบ่มีเสีย อ่ะไปไหมลงแล้วบาด วางไหนครับวางไหน ปลาตองที่ โอ้ปลาตองตัวแรก ไปเซียนเฮ็ดแล้วบาดต้องไก่หน่อยต้องไก่ไง โอ้ต้องไก่หนึ่งคอหนึ่ง โอ้คืนนี้แล้วครับปลาตอง มาครับพี่น้องวันนี้มาใส่กินปลาทั้งพี่น้อง มุมนี้มันจะมีปลาเนี่ย ต้องแต่หน่อยหลายจังใช้เอาขึ้นแล้วบ่ใช่ไหมเจ้า
เอาหยังขึ้น
ปลา
ไม่ตัวเด่น
เจ้าของน้องบ่จับแหขึ้นบ่อยู่นี่ ใส่แม่ใส่แม่ขึ้นบักแง่เลยเนาะ เออโอ้ย นี่ขวัญอยู่มุ้งนั่นคือไอ้ผู้ป่า
ก็อยู่อยู่ตั้งคืน
โอ้ขึ้นนี่แล้วบ่ต้องไกล ต้องไก่ว่าต้องแต่ ตะเพียนใหญ่บ่ โอ้ตะเพียนใหญ่ต้น นั่นเลย ครับผมครับปลาตะเพียนใหญ่ใส่โลครับพี่น้อง ตะเพียนเกิดแตะพ่อมันท่าพุ่นละมึงส่ง
จบก่อน
นี่แหละครับมันสูบน้ำใส่น้ำปังมันปลามันแห้งมันว่าจากเอาปลาออกครับ ขึ้นจากลงปลาครับพี่น้อง เอาไปแม่เอาขึ้นระบาเจ้าบาทจักตัว
ฮะ
โอ้ไปแล้วเว้ยเก๊กบาทเนี่ย
โอ้ยว่าสิบ่มุดน้ำเป็นผู้ใหญ่ครับน้ำผู้ใหญ่ไหมอยู่ก็ได้มุดเนาะ
ตายเก๊กเลยพวกบอกใหญ่ๆอยู่มุมนั่น
ดูเราจะ ไม่ยังยังอยู่พวกกันมาอยู่หรอก
ใส่ โอ้แม่ยังไหลตัวนี้ เศษไม่ อ่ะซ้อนสองครับท่านบ่
ลอง
ตองปะตอง
ลองที่ละ โดนคุบเห็นว่าคำมึง มึงก็หยัน
<laughs> ยังไปไม่โดดข้ามที่เลยเดี๋ยวสิ
คำเท่ายิงแถวรัดแล้ววันนี้
<laughs> เอา
อะ เอาเอาดินลงนี่มันเป็นเรือเอาดินลงได้อยู่นี่
พี่รัฐเจ้าขึ้นจักตัวแล้วพี่รัฐเจ้า มันจะพอที่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เออ เนี่ย
โอ้ยไม่พอเอา
ไม่ห่วย หมดเลย
โอ้มันได้ปลาตะเพียนใหญ่ต้นนี่ ซูมจักหน่อยกันนะ ครับปลาตะเพียนตัวบักใหญ่เลยครับเพิ่นได้ใส่โลกว่าครับพี่น้อง พญรัตเทศแล้วครับพี่น้องบาทนี้ โอ้ยตัวปลาตะเพียนไหมครับ นี่ เฮาใส่เหมือนกันอ่ะ อู้ก็ต้องไก่ตัวนึงนะครับพี่น้อง
ตกใจใหญ่กินแล้วบ่นั่น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่เราบอดตุ้มตุ้ม
คุณแม่หลังของคุณแม่
<laughs> ปลาปลาปลาอย่าบอกว่าไม่ บอกว่าปลาอันตัว
ว่าแต่เขาฟังแล้ว
เอาก็จะว่าปลาขาวไงครับมีหวังครับมีหวังครับรอลุ้นครับปลาขาวไง จับเหี้ยยันปากมันรอด คุ้มมันรอดเหี้ยยันปากมันรอดนั่น
เว้ยมันจะห่วงเก้าเจ็ดปี
โอ้ยบ่ต้องซ้อนลงเอารอด หันรีบนั่น เออ จับเหี้ยยันใส่ปากมันรอดนั่น ปลาข้าวไงปลาสั่งคนว่าครับพี่น้องรอหลุดปลาข้าวไงครับ อ่ะน้ำก็สูบไปเรื่อยครับพี่น้องพอพอถึงยับท้อไม่มันหันบาดนี่ วางได้เฮาวานปลาข้าวน้ำเพิ่นบ่ ก็สามโลบ่ปลาข้าวตัวนี้ คุ้มสองครับ ไม่เปลี่ยนน้ำฟังหมดแล้วปลาเสียน ไม่ตนาเจ้า <laughs> กี่ดีชน
นี่แหละมันบอดนี่
ใส่รถ
ไปเอาไป
รอลุ้นครับรอลุ้นโอ้ปลาข้าวไงแท้เลยครับพี่น้อง
โอ้ ตัวบักใหญ่นึง
โอ้ครับสู้มึงครับพี่น้อง โอ้ไผ่ว่ามาเสียใจเลยครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับอ้าตัวปลาข้าวพี่น้องมึงเลยครับบาทนี้
ก็เดี๋ยวหยังดอก ปลาข้อปลาดุก
มึงปลาข้าวหรอครับใส่ซีโร่หาโลครับพี่น้อง นี่แหละครับเจ้าน้องครับพี่น้อง โอ้ยอ่ะวันนี้ครับบามีอีกตัวครับ <laughs> ข้าวครับข้าวข้าวครับดีดครับ ตายดีดเหียหกเส้นครับพี่น้อง
ร้อยเบอร์ร้อยเศร้าหุ่นเนาะ
ลีดเบอร์ไหนก็
ร้อยเศร้า
ลีดเบอร์ร้อยเศร้าครับพี่น้องเหียห่างครับ เจอของแล้วครับพี่น้องบานเกมครับเกม เอาครับพระจักโลกกาวะ หกครับหกครับปลาข้าวประมาณใส่หกโลครับพี่น้อง หมันครับหมามันนี่ครับนี่ อ่าไผ่ประมาผ่านแล้วผ่านเลยครับเพิ่นว่าครับมีปลาข้าวไงครับมันนี้ รอลุงครับมามีครูบ่ครับพี่น้อง มาบ่อยู่อีกแล้วครับพี่น้องบ้าน
จับเลยเดี๋ยวจะไปไทยเดี๋ยวจะยกยกขึ้นรถด้วยห้อยแล้วน่ะ ห้อยแล้วขึ้นมารถไอ้ เลียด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 
ถ้ามึงขึ้นนี้แล้วครับบาทพี่น้องโอ้ขึ้นเลยครับบาทนี่
ตีตีตีมันแม่เข้าเข้า
ขึ้นคางแล้วครับบาทนี่
พวกเรียนไปฟันเด้เนาะ เรียนฟันทัดดินี่ ตีดึงไปเลยนะตีน
วัดขึ้นเอาเลยครับปลายังน่ะ ปลาเข้าแล้ว
เข้าควันเลย
ปลาข้าวปลาข้าวอีกแล้ว
ยับไป เอาให้เราเนี่ยเอาให้เราเนี่ย
รอลุ้นครับคุณว่าถือปลาข้าวครับ
ไปยังไงนั่นพระตวงมัน
จับไปมื่นรวยดอกปลาเข้าเลย
โอ้ปลาตองไก่ต้น ไก่ไงครับปลาไก่ไง
บ่หยาคือ
เอาครับเจ้าของปลาข้าวไงมาละบาท โอ้นี่ครับ สุดยอดเลยครับบาท ลีดเบอร์ไหนเนี่ย
เบอร์ร้อยครับร้อยปอนด์
ลีดเบอร์ร้อยครับนี่ครับเจ้าของแฮเบิ่งครับนี่ครับ โอ้ครับ นี่ครับไงบ่ไงพี่น้อง จากทีมงานคนท่องครับพี่น้อง
มีทั้งร้อยมีทั้งร้อยเศร้า เข้านี่ร้อยเศร้านั่น
อืมแหเพิ่นเฮ็ดเองบ่เฮ็ดเองบ่ครับ โอ้ครับแหเพิ่นพร้อมครับนี่ เบิ่งตัวปลาขาวเลยครับพี่น้องบาน เจ้าของน้องครับ น้องสี่ปีห้าปีครับพี่น้อง
ร้อยมีทั้งร้อยมีทั้งร้อยพันมีทั้งแปดสิบ
โอ้อยู่น้ำไก่ โอ้ เกมเลยครับพี่น้อง น่าจะถึงหาบ่หกบ่
โอ้ย
หกเจ็ดโลครับ ตัวนี้ จาก คนท่อง ปีแล้วมันขาบเฮีย อ่าครับ น่าจะมีครูป่ะครับคือว่ามันมาปล่อยหลายตัวอยู่พี่น้องรอลุ้นครับรอลุ้นอีก แต่ว่าแหพื้นนี่มันแล้วครับบาทนี้ ซื้อหยังก็ซื้อค่ายไหนก็ค่ายแหนี่ ซื้อค่ายไหนนี่ คนละค่ายบ่ว่าค่ายนี่แม่นี่แม่ นี่เจ้าของปลาข้าวใหญ่นี่แม่ เช่นเยี่ยมดีครับโอ้มันไปทุนหวงกูได้เนาะ เจอลีดครับไปบ่เป็นน้องบาดโอ้ยคักเป็นคักครับบาด กลุ่มครับกลุ่มบาทนี่ โอ้โอ้ เอาเสียกมาลำ โอ้มันตีไว้แล้วประมาณโลกบาท ปลาตัวนี้ครับ ถึงครับปลาตัวใหญ่เฮ็ดพี่น้องอ้วนพร้อม อ่ะรอรุ่นนี้ครับพี่น้องบาทจะมีอีกจักตัวบ่ครับโอ้บ่อนนะพุ่น ไปครับเอาไปขังลงน้ำบาท เอาเบิ่งใกล้ๆกันนะ นี่ครับเฮียเพิ่นโอ้มาเนี่ย ดีครับ ครับ โมเมนเฟียสิบสามโล
เติบที่ได้เบิ่งช่วง
เฟีย ขึ้นรุ่นนี่ เคยได้อยู่ได้สิบ โล
น้อยของเทียนั่นนะ
มันตัวใหญ่นี่นี่ ผมว่าสิบสามโลอยู่ครับเคยได้รุ่นนี้ครับสิบสามโลนี่ครับพี่น้อง นะครับรอรุ่นตัวที่สองครับพี่น้องบาน อุ้ย ไปดูกันบูบา ใส่ใส่สองเลย เอ้ย ข้าวอีกผู้ขอว่ามันปล่อยหลายตัวอยู่ไหม ปลาคอใหญ่บ่ ปลาคอคือปลาตอง ปลาตองไก่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นไหมเอาขึ้นแล้วพุ่น บ้อนแล้วนั่นปลาบ้อนแล้วนั่นไปหาเจ้าเด้อน่ะ โอ้ บ่ต้องไก่ เอ้อ เอาละบาดพอแล้วพอแล้วบ่ต้องไก่บ่
มันเต้นทับแหบ่หรือมันอยู่นอกแห
ขึ้น อยู่ในแหเลยอยู่ในแหเลย ตัวสองครับตัวสองข้าวไงผมบอกแล้วตายฟังครับพี่น้องบาทนี่ ข้าวครับข้าว ไฟรัดบ่นี่ โอ้บาท โอ้ครับ ใส่ด้วยกันเลยครับรุ่นนี้ เนี่ยน้ำแข็งให้บ่มื้อนี้
มื้อนี้เมียบ่ได้เอาแข็งให้
ปัจจุบันมันหมานเนาะเมียบ่น้ำแข็งให้
เพิ่นมื้อได้บ่ได้ปลาใส่ขวากจักตัว
เออ โอ้ใส่ด้วยกันเลยครับพี่น้องปลาข้าวตัวนี้ครับพี่น้อง
แม่นบ่
ตัวที่สองครับแม่นครับรุ่นเดียวกันเลยครับ
ใส่เดียวกันบ่ เอามาขึ้นไปใส่ทั้งคุณเนาะ
เพิ่นอาจจะปล่อยปล่อยปล่อยพร้อมกัน
เอาใส่คุณเนาะหอยแพ้กันเดียวนั่น
ขึ้นมาเทิงเลย ซ้ำกัน
มันจะจอบเอาสิเอา
ซ้ำกันครับซ้ำกันน่าจะยั่งอีกอยู่นี่
มีไหม
ป่าสี่ปีเนาะตัวใหญ่ต้น ครับปลาตองตัวนึงครับอุ้ยหมันแล้วครับบัน เรียกว่ามาผ่าเดียวผ่าเลยครับเสียใจเลยบัน ถึงสองครับออกตัวนึงครับมีรุ่นครับมีรุ่นครับใครจะโดนอีกครับบาทนี่ มาแล้วครับปลาข้าวตัวสองครับพี่น้องบาทนี้ ครับรุ่นเดียวกันเลยนี่ เอาครับขึ้นนี้แล้วครับบาน
โอ้ยสิออกบ่ละบาดนี้
ออกออก เอาใหม่มางัดปากมันดอก เออนั่นมึงอ้าปากแล้ว รอมันกัดมือเด้อ ถือแหพยรัดบ่นี่
แม่น
โอ้คือหมานไปแหขวดหมานเราตัวนี้แม่ อืม บ่ได้เที่ยแม่บ่ฮ้อนน้ำแข็งให้มื้อนี้มันเลยหมัน
ย่องย่องไฟให้
เออ เออ
ตั้งมันแห้งหลายแม่ว่าจะ
โอ้คืนนี้แล้วครับบาทนี่ บอกเลยครับบาทนั่นน้องได้ผู้แล้วฮ้อนน้ำแข็งไปสิบ่ได้ปลาข้าวคือเพิ่นจังซี่ล่ะห้ามซื้อน้ำแข็งใส่เพิ่นว่า เอาใส่ครับเอาแม่ สามผืนเลยบาทนี่ ไม่เสียนใส่ไม่เสียนไม่ตั้งเจ้าแล้วนั่น ตั้มกันเลย นี่ครับเจ้าของน้องเพิ่น
ถือสองตัวแท้เลย
เราเอาปลาข้าวคุณให้เพิ่นแหน่คุณนั่นปล่อยไว้สามสี่ปีแล้วนี่
บอกแล้วว่าปลาข้าวหลายบ่เสีย
<laughs> <laughs> มาครับมาหาตัวตึงคือเก่าแล้วพี่น้องวางได้เฮาบาด จะหมันคือเพิ่นบ่เฮา
แหกบ่บู้มึง
<laughs> อันใดเฮาอันใดมื้อนี้ซ้ำเพิ่นนี่เฮาแห่อ้อมราชภัฏเลยมื้อแลงเฮา <laughs> ขึ้นรถแห่เลยเฮา
เช้าหนาวแล้วล่ะตัวใหญ่ปลาน่ะ
ตึกพื้นเดียวบ่ตึกมากไปอีกจักพื้นบ่
จะบอกยังไหวเลย ปลาข้าวเตี๋ยว
เอ้า
มันอยู่นอกแขน
โอ้ยอีกแล้วครับยังอยู่ครับยังอยู่ปลาข้าว นั่นอ๋อคืนนี้นะครับบาทเช่นสร้าง ปลาตองครับปลาตอง อืม ปลาเงี้ยไรครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับสองครับปลาข้าวรุ่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ยังครับยัง ได้เหีย
ปลาตัวบ่น้อยนี่แม่บ่อน
ดีแล้วเขาเจ้ามาไกลได้เอา เฮาย่ำไหนก็ได้เฮา เฮากินปลาซิวไปยังกับพ่อดอกเฮาน่ะ ให้พี่น้องได้หลายๆรถ พุ่นไปแล้วเรากลับมาในมื้อนี้เนาะ
พี่น้องเสียหน้าเด้อ
<laughs> วางได้ปะ <laughs>
ต้องมาละมาข้าวต้องมาละ
เออ มันต้องยั่งอีกละติ อ้าวบาดยกไข่แฮใส่กันละบาดนี่สูตรไปดีบาดนี่ เอาครับ ตัวที่สามที่ขึ้นมาครับรอลุ้นครับพี่น้อง สิอยู่โซนไหนครับพี่น้อง
พ่อข่อยมาจิ้มไว้ก็ว่าอยู่คงรถข่อยเก็บได้คงหนึ่ง
หนองหานครับพี่น้อง เออเพิ่นเอามาเฮ็ดยอซื้อดอกมันหยังดอกให้ปลาใส่
ตั้งแต่งรถหลายเพิ่นมาจิ้ม
ก็ย้อนปลามันแห้งเนาะ <laughs> บ่ได้ที่อันมีโค้งรถอยู่นี่ <laughs> เออ มาโซ่กันนะทำได้ จกเงือบขึ้นมา
ตัวนึง
โอ้ยสองต้นนี่
นี่ดิ
โอ้ยซ้ำเจ้าของบ่ยังไง
นี่ตัวนึงเหยียบตัวนึง
หมุนที่แฮหมุนที่แฮไว้ ได้สองตัวแล้วเฮามื้อนี้
มามาบ่ได้เอาขึ้นรถดอกถือมาซื่อ
เอาขึ้นเอาขึ้น ถือมามื้อนี้บ่ขึ้นรถมื้อนี้บ่ ทันบ่ปลาข้าวไง โอ้บ่ต้องไกลแล้วครับบาทนี่
เนี่ยโคตรมันข่อยตัวนี้
อืม โอ้พุ่นนะขึ้นทุกคน
เอาไม่ออกกัน เอาไม่ออกท่านเกิด
อ่ะครับทะเลาะ อี พี ต่อไปครับพี่น้องมาน้องมันครับทะเลาะรุ่นน้ำกันไปน้ำกันนะครับพี่น้องบาน
นอนอยู่นี่รถ
อ่ะเจ้าของมันมานอนอยู่น้ำกันกันเลยครับ หาหนูขวากินนอนเฝ้าน้องกูนี่ละเฮา อ่ะครับ
จะดูตึกบ่
ทะเลาะ อี พี ต่อไปครับมาน้องมันครับ
เนี่ยข่อยเสียไป